สวัสดีครับทำอะไรครับ
เอารถมาเปลี่ยนสายพานไฟ
คันนี้ใช่ไหมโอ้มาป่านนี้มันไม่เสร็จนะต้องพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เสร็จ
เนี่ยหนูเอารถไว้นี่
อ๋อคือจอดไว้ใช่ไหมได้ครับได้ได้
แล้วก็เดี๋ยวหนูแจ้งนิดนึงว่าให้พี่เช็คตัวระบบไฟเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยค่ะ
หนูมาจดเบอร์โทรลูกค้า
ตรงลำโพงเนี่ย เหมือนกับว่าบางทีมันไม่มีไฟขึ้นใช่ไหมคะ
วิทยุเหรอ
แต่วิทยุ
โอ้เดี๋ยววิทยุต้องไปร้านวิทยุแล้ว ครับผมซ่อมเฉพาะเครื่องยนต์เกียร์อะไรพวกนี้ครับ แต่ถ้าเป็นระบบไฟ body ไฟเครื่องเสียงอะไรพวกนี้ต้องไปร้านเครื่องเสียงนะครับ
แล้วก็พวก แอร์แอร์อะไรเงี้ยดูได้ไหมคะ
แอร์อาการเป็นไงฮะ
แอร์พวกคอม พวกคอมแอร์
มันไม่เย็นหรือว่ายังไงได้ทำได้หมดอ่ะครับ
เหมือนเครื่องมันดังอยู่
อะไรนะ
จะเป็นพวกมอเตอร์
ขอทราบอาการมันเป็นยังไงอาการ
อะไร
จะได้ซ่อมถูก
อันเนี้ยหนูอะคุยกับลุงใช่ไหมคะแล้วลุงอะบอกว่าคือให้ช่างอะลองเช็คตัว มอเตอร์ มอเตอร์คอมแอร์ดูก่อน
ก็คอมเพรสเซอร์แอร์หรือจะมอเตอร์พัดลมหรือตัวไหนมันเยอะนะ
ลูก ใช่
ครับมันมีหลายตัว ครับลองถามเขาไว้หน่อย
แต่ไม่เป็นไรแต่ก็มีถ้าว่าเคยเข้าแล้วทะเบียนเดิมเดี๋ยวก็จะมีประวัติอยู่ค่ะ
อ๋อเพราะว่า ผม ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดครับ
อ๋อเหรอคะ
แต่นานๆทีถึงจะได้เข้ากรุงเทพส่วนมากก็วิ่ง
อ่ะวีระคาร์เซอร์วิส
ก็คือวิ่งรับงานต่างจังหวัด
ปาเจโร่ นะครับ
ก็รับที่กรุงเทพ
เห็นสายพาน timing นะครับ สายพาน timing มาเย็นเลยนะต้องทิ้งรถไว้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดการให้นะครับวีระคาร์เซอร์วิส โทรศัพท์ 0809314252 ครับ
คอมเพรสเซอร์แอร์
อะไรนะ
คอมเพรสเซอร์แอร์แล้วก็คลัตช์แอร์
อ๋อ คือคอมเพรสเซอร์แอร์กับคลัตช์แอร์ ถ้าจะเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ก็คือมันมาทั้งคลัตช์
ค่ะ
ครับ
มันต้องทั้งชุดเลยใช่ไหม
ใช่ครับถ้าจะเปลี่ยนคอมก็คือมาทั้งชุดมาทั้งคลัตช์
ค่ะประมาณเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวผมต้องเช็คราคาก่อนแล้วผมโทรแจ้งไปนะครับ
อันเนี้ยมันรถอะมัน200,000 โลแล้วยังไม่เปลี่ยนสายพาน
อ๋อใช่เปลี่ยนดีกว่าอันตรายเพราะว่ารุ่นนี้ขาดง่ายแค่แสนโลนี่ก็ขาดเครื่องพังกันเยอะแล้ว
แสนอะรอบแสนอะน่าจะเปลี่ยนไปแล้วค่ะแต่ว่าเนี่ย
อ๋อ
200,000กว่า
อันนี้คือรอบสองใช่ไหม
ใช่อันนี้คือทั้งชุดเลย
ได้ได้ ใช่สายพาน timing ทั้งชุดเลยครบชุดครับทั้งสาย timing รอก timing สายพานเส้นยาวสายพานเส้นสั้นแล้วก็ทับรอก timing ทั้งชุดนะครับแล้วก็ซีลหน้าเครื่องซีล timing ซีลต่างๆหน้าเครื่องครับครบเลย ครับ โน้น
รบกวนขอเบอร์หน่อยนะคะ 092ค่ะ092ค่ะ
735
735
7938
938คุณอะไรคะ
สอง
คุณสอง